ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ อยู่กับโคกหนองนาโมเดลนะครับ เนื้อที่2 งานนะครับมื้อนี้ถึงเวลาแล้วครับ หลังจากเข้าปล่อยปลา แล้วก็เลี้ยงบัวเรียบร้อยครับบัดที่นี่มื้อนี้ พอดีว่านผมไปลกกามากครับพี่น้องก็เลยได้กามากกา ก็เป็น เขากข6นะครับ เขากข6ก็เลยว่าสิมาดำบริเวณนี้นะครับ บริเวณขอบบ่อนะครับขอบซาเนี่ยนะครับ ลองเบิ่งพี่น้องมาดำซอยกันครับพี่น้อง ผมจะเริ่มปักเลยนะครับเพราะว่าผมปรับสภาพหน้าดินเรียบร้อยแล้วครับผม บ่เคยเฮ็ดดอกพี่น้องแต่ว่ากสิเฮ็ดลองเบิ่งครับ ดำอาจจะได้2แถวหรือว่า3แถวเขาก็เบิ่ง ระยะมันเอาครับ เขาบ่เน้นว่าความสวยงามนะครับเด้อเน้นคุณภาพนะครับ ครับก็ใส่ประมาณ3 ถึง 4 กีบนะครับ เพราะกามันเป็น กีบไงนะครับ เพราะมันเป็นกากีบไงที่ได้อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องได้อยู่ประมาณเกือบ3แถวนะครับ ถ้ารอดจากงัวจากกล้วยไก่ก็ที่ได้กินอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่านี่คาดว่าสีดำไว้ให้ไก่ครับ <laughs> เพราะว่าเพิ่นสิเลี้ยง ไก่เนื้อไก่ตีน้ำมาสั่นครับ ไอ้ก็ถือว่าที่นะครับถ้าดำขนาดนี้แต่ถ้าเข้าสีดำห้าก็ดำได้ มีแต่หินเลยพี่น้อง ถ้าเขาจะดำห้าก็ดำได้ดำประมาณนี้นะครับ แต่จะคน ดำครับ ตอนนี้เริ่มปักว่าเขาแล้วพี่น้อง หินเริ่มไร้ครับ ว่าได้กามาหามัดไม่รู้ว่าจะพ่อบอนะครับแต่พ่อกะคือสิได้ไปหาไหม ครับ ตอนนี้เริ่มได้2แถวแล้วครับ เริ่มได้2แถว ว่าสีดำใส่กระถางครับพี่น้องตอนแรก เพราะว่าถ้าดำใส่กระถางนี่ เขายังพอมีพื้นที่ว่างอยู่เขาก็เลย อาศัยพื้นที่ว่างตรงนี้ให้มัน ใส่ประโยชน์ได้หลายที่สุดนะครับ ในพื้นที่2งานของเขา บ่เคยเฮ็ดก็สิได้เฮ็ดแม่นบ่ครับพี่น้องบาดนี้ <laughs> เพิ่นบอกว่ารับจ้างดำนานี่มือละ300มั้งครับ เกษตรกรไทยก็เลยบ่นิยม ในการ ปักดำแล้วครับมือนี้ กลายเป็นหน้าบาน คือจังภาคกลางหมดนะครับ ตอนนี้อีสานบ้านเฮา ตอนนี้ได้2แถวแล้วครับ เพราะว่ามันเริ่มแคบลง เป็นยังไงก็ให้พี่น้องซอยคอมเมนต์ซอยแนะนำมาได้เด้อครับเด้อผู้มีความรู้หลายๆเกี่ยวกับการทำเกษตรหรือว่าการดำนานี่ เพราะว่าเขาจำกัดด้วยพื้นที่นะครับ ที่ได้ประมาณ2แถว ประมาณนี้พี่น้อง เป็นที่เรียบร้อยครับด้วย1แถวนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็โคกสีถาน้ำนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมเด้อครับเด้อพี่น้องฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นการ ได้ชมคลิปต่อไปนะครับของโคกหนองนาโมเดลมองนี้นะครับในที่2งานนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ